สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีพิจิกกันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีพิจิกนั้นเป็นราศีกลางธาตุน้ำค่ะ มีดาวพระอังคารซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นดาวประจำตัวค่ะ และยังเป็นภพมรณะของดวงโลกและดวงเมืองอีกด้วยนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้น มีความสงบ เอ่อ มีความสงบเยือกเย็น ปรับตัวง่าย เก็บซ่อนความรู้สึกได้ดี เก็บความลับเก่งดั่งสายน้ำ กล้าได้กล้าเสีย กล้าสู้กล้าชน เป็นนักสู้ที่เข้มแข็งอดทนค่ะ มีความสามารถในการแข่งขันสูง เด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆดั่งดาวอังคาร และมีความลึกลับน่าค้นหาดั่งภพมรณะ ที่หมายถึงความลึกลับซับซ้อน ในตาคมมีเสน่ห์น่าค้นหาราวกับมีเวทมนต์เลยล่ะค่ะ และยังเปี่ยมล้นไปด้วยพลังทางเพศ เจ้าชู้มีเสน่ห์ค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีโลกส่วนตัวสูง มักสนใจในศาสตร์ลี้ลับลึกลับนะคะ ชอบศึกษาในเรื่องของเก่าของโบราณ มี sixth sense ดี มีความสามารถในการคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำค่ะ ฝันแม่น มีจิตสัมผัสพิเศษ และหากเป็นนักพยากรณ์นะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีพรสวรรค์พิเศษในเรื่องของการทายดวงได้อย่างแม่นยำเลยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการทราบลัคนาราศีเกิดนั้น ท่านสามารถนำวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดที่แน่นอน และจังหวัดที่เกิด เข้าไปผูกดวงวางลัคนา เพื่อนำมาอ้างอิงในการดูดวงได้ฟรีเลยนะคะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอทคอม ค่ะ เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งในการทำนายดวงนี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนั้น ยังคงเดินโคจรถอยหลังพักองศาต่อเนื่องมาจากเมื่อเดือนก่อนค่ะ และจะพักองศาข้ามราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ และอยู่ไปแบบยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ โดยในตำแหน่งนี้ ดาวพระอังคารนั้นเดินจรได้เกณฑ์พินทุบาทค่ะ ซึ่งอิทธิพลนี้ก็จะส่งผลให้กับชาวราศีพิจิกที่เกิดในวันอังคาร มีอารมณ์ที่แปรปรวนปั่นป่วนไปจากสภาวะปกตินะคะ ท่านจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลใจหลายๆเรื่องราวเลยละค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้กันบ้างนะคะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินจรเข้าเรือนลาภะค่ะ ซึ่งเรือนลาภะนั้นก็หมายถึงผลประโยชน์และรายได้ โดยเดินจรต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนนะคะ จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกนั้น การงานราบรื่นดีค่ะ มีความเติบโตมีกิจกรรมการงานที่ดีนะคะ และสำหรับท่านที่ลุ้นผลงานหรือว่ากำลังรอการอนุมัติผลงานอยู่ ก็จะสำเร็จสมดังใจปรารถนาของท่านเลยล่ะค่ะ อีกทั้งท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวการงานของท่านนั้นเดินจรอยู่ในเรือนวินาศกับดวงชะตา ซึ่งเรือนวินาศนั้นก็หมายถึงความเสียหายค่ะ หมายถึงการได้รับการสนับสนุน หรือการได้ล่วงรู้ความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ หรืองานที่ต้องช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ ดังนั้นก็จะมีชาวราศีพิจิกบางกลุ่ม ที่การงานมีปัญหาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ และก็จะมีชาวราศีพิจิกบางกลุ่ม ที่การงานนั้นยังมีความเจริญเติบโตก้าวหน้า และท่านก็จะมีโอกาสได้ล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างที่ท่านไม่สามารถจะเปิดเผยได้ หรือการงานของท่านอาจจะเกิดปัญหาหรือเกิดวิกฤตบางอย่างขึ้น แล้วก็ท่านก็จะแก้ไขให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วท่านก็คือผู้กล้านั่นเอง ชาวราศีพิจิกในครึ่งเดือนหลังนะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้กล้าในการที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และปัญหานั้นก็จะแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ และสำหรับชาวราศีพิจิกบางกลุ่มนะคะ ก็อาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือเอ่อเพราะไม่ค่อยมีงานอะไรจะให้ทำก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกในบางกลุ่มนะคะ ก็อาจจะออกอาการขี้เกียจ ขี้เกียจทำงานนั่นแหละค่ะ หรือเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนั่นเอง สำหรับท่านที่มีบริวารลูกน้องนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไปจนถึงในช่วงปลายปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะมีปัญหาค่อนข้างมากค่ะ ท่านอาจจะต้องหมั่นสังเกตและเข้าถึงบริวารลูกน้องของท่านให้มากขึ้นสักนิดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นลุกลามใหญ่โตจนยากที่จะแก้ไขค่ะ และสำหรับชาวราศีพิจิกที่ต้องการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ หากโครงการนั้นเป็นโครงการใหญ่ และต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก ท่านควรจะเลื่อนระยะเวลาในการลงทุนออกไปก่อนค่ะ ไปเริ่มในต้นปีหน้าก็จะเหมาะสมกว่านะคะ เรามาเลือกเอ่อเรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างค่ะ ทางด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินของชาวราศีพิจิกนั้น เดินจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้นก็หมายถึงความมั่นคง ความเจริญเติบโตความก้าวหน้า และเริ่มเดินหน้าอย่างเต็มกำลังเลยนะคะ เรียกว่าเต็มกำลังกันแบบราวกระติดเทอร์โบเลยทีเดียว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยจะส่งผลให้เกิดสภาพคล่องทางด้านการเงินกับชาวราศีพิจิกอย่างต่อเนื่องนะคะ และชาวราศีพิจิก ก็จะเริ่มมีสภาวะการเงินที่ดีขึ้น แล้วก็สิ่งใดที่ท่านคาดหวัง เช่นอาจจะคาดหวังในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ ก็มีโอกาสได้ลุ้นกันในเดือนตุลาคมนี้ละค่ะ หรือว่าท่านที่ยื่นเรื่องขอเครดิตไปนะคะ ท่านก็จะได้เครดิตสมใจปรารถนาค่ะ สำหรับท่านที่มีคนรักคู่ครอง ท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเงินเงินทองทองจากคนรักคู่ครองของท่านอีกด้วยละค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของรักๆใคร่ๆบ้างนะคะ ทางด้านความรัก คนโสดนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ท่านมีโอกาสจะพบเจอคนรู้ใจ โดยบุคคลดังกล่าวจะอยู่ในแวดวงการทำงานเดียวกันกับท่านค่ะ หรืออาจจะได้มีโอกาสทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ หรือว่าได้มีโอกาสช่วยเหลือกันจนทำให้เกิดเป็นความสนิทสนมกัน ซึ่งหากบุคคลดังกล่าวนี้มีเคมีที่ตรงกันกับท่าน ก็สามารถสานความสัมพันธ์ไปไปต่อได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่ค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้ คนรักของท่านจะมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของกิจกรรมการงานของท่านค่ะ ทั้งในเรื่องของงานในบ้านและงานนอกบ้านเลยนะคะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็จะส่งผลทำให้ท่านและคนรักนั้นได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์เกิดความเครียดความกังวลในหลายๆเรื่องราวเลยละค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องงาน โดยคนเรานั้นก็จะมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะคะ เรียกว่ามีใจเป็นเอ่อเขาเรียกมีใจเป็นนาย มีกายเป็นบ่าว เมื่อท่านมีความเครียดความกังวลทางใจ ก็จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายให้ทรุดโทรมหรือว่าเสื่อมเสื่อมโทรมได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีความเครียดความกังวลเกิดขึ้น ขอให้ท่านหากิจกรรมอื่นๆเข้ามาทำทดแทนนะคะ เพื่อให้คลายความเครียดความกังวลเหล่านั้นซะ สำหรับตัวอาจารย์กบเองนั้น ก็มีเรื่องเครียดเรื่องกังวลให้ต้องคิดอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะ โดยในส่วนใหญ่นั้น อาจารย์กบก็จะเลือกวิธีการเปิดเพลงบรรเลงเบาๆเพื่อให้มีความผ่อนคลายค่ะ หรือบางทีพอรู้สึกว่าเครียดหรือกังวลนะคะ ก็ทิ้งในส่วนนั้นไปเลยค่ะ แล้วก็ หันไปรดน้ำพรวนดินแปลงผักสวนครัวข้างบ้านอาจารย์แทนค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะหากมีความเครียดความกังวลขึ้นมาแล้วก็ก็ให้ท่านหาวิธีผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดหรือกังวลอยู่อย่างนั้นนานๆเช่นอาจจะไปร้องคาราโอเกะไปเต้นรำเล่นดนตรีหรือว่าไปท่องเที่ยวไปออกกำลังกายนะคะหรือว่าจะไปปลูกต้นไม้สำหรับบางท่านที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิก็ทำไปเลยค่ะอะไรก็ได้ที่ทำให้ท่านคลายเครียดคลายกังวลดีทั้งนั้นละค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ท่านจะมีโชคลาภจากเด็กๆค่ะ ในวันที่ท่านจะเสี่ยงโชคนั้นก็ให้ท่านถามเลขจากเด็กๆนะคะ หรืออีกในหนึ่งหากท่านเห็นแผงลอตเตอรี่ที่ คุณพ่อลูกอ่อนหรือว่าคุณแม่ลูกอ่อนเป็นคนขายอยู่หรือว่าเขามีเด็กเล็กเลี้ยงอยู่ที่แผงนะคะก็ให้ท่านเข้าไปเสี่ยงโชคได้เลยค่ะมีโอกาสจะได้ลุ้นโชคกันเลยทีเดียวละค่ะ เรามาดูกันในงวดวันที่สิบหกตุลาคมกันบ้างนะคะ ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนั้นท่านจะมีโชคลาภค่ะ โดยในวันหวยออกนั้น หรือว่าจะเป็นวันที่ก่อนหน้าหวยออกก็ได้นะคะหากท่านได้รับของขวัญของฝากก็ขอให้ท่านหยิบของขวัญของฝากนั้นเอามาลองนับชิ้นดูค่ะ ก็จำนวนชิ้นของของขวัญหรือของฝากนั้นน่ะ ท่านนำมาเสี่ยงโชคได้เลยนะคะหรือถ้านับจำนวนชิ้นไม่ได้ก็ให้ท่านหาตัวเลขที่มันปรากฏอยู่บนของขวัญของฝากนั้นแล้วนำตัวเลขดังกล่าวมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ และหากท่านไม่ได้รับของขวัญของฝากใดๆก็ให้ท่านถามเรียกส่งเอ่อเสี่ยงโชคนะคะจากพี่สาวหรือว่าพี่ชายคนที่เป็นลำดับเหนือจากท่านขึ้นไปนะคะ และถ้าท่านไม่มีพี่ก็ให้ท่านถามเรียกเสี่ยงโชคจากใครก็ได้ค่ะที่ในช่วงนั้นเขาเหล่านั้นดูเสมือนกับว่าชีวิตมีความสุขความสำเร็จเป็นพิเศษก็ให้นำเลขดังกล่าวนั้นมาเสี่ยงโชคหรือจะให้บุคคลดังกล่าวนี้ช่วยเสี่ยงโชคให้ก็จะมีโอกาสได้ลุ้นโชคกันค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกนั้นโชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังความมุ่งมา่ปรารถนาทำงานก็ขอให้เหนื่อยกันน้อยๆได้เงินมากๆซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่เฮงเฮงปังปังกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กบในการผลิตคลิปดีๆเพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวและแจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ